และหลังจากที่ช้อปปิ้งกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็แน่นอนค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แรงหมดก็ต้องเติมแรงเข้าไปนะคะ ซึ่งก่อนที่จะกลับโรงแรมเนี่ยนะคะ ไฟก็ทนไม่ไหวค่ะ ก็ต้องหาอะไรทานกันก่อน และร้านที่ไฟเลือกเนี่ยนะคะ ก็หาข้อมูลมาแล้ว เออ จากคนที่เคยมาเที่ยว จากพี่ๆที่เคยมาอะไรแบบนี้นะคะ บอกว่าร้านนี้เด็ดจริง และเมนูที่ไฟสั่งเนี่ยนะคะ ที่เป็นไก่กับวุ้นเส้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เลิศมาก ไม่เชื่อดูภาพค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่หลายๆคนนิยมมากในการมาที่โซลที่เกาหลีเนี่ยนะคะ ก็คือการเล่นสวนสนุก และมันก็มีหลายๆสวนสนุกให้เราเลือกสรรกันค่ะ แต่ว่าหนึ่งในสวนสนุกที่ดังๆเลยเนี่ยนะคะ ก็คือ Lotte World ค่ะ ระหว่างทางเดินไป Lotte World นะคะ ก็จะไปเจอกับรูปดาราแบบ เพียบมาก ฝั่งขวาก็รูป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  ฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ ซึ่งดูๆแล้วเนี่ยนะ มีทั้งเครื่องใช้ที่แบบ ใช้ในคอนเสิร์ต ใช้ในชีวิตจริง รูปภาพตอนเด็กๆ ใช้ในละคร คือเรียกว่าเขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของดาราคนนั้นๆเนี่ยนะคะ มาใส่ display ให้เราได้ดูกันเลย แล้วพอหันไปก็อ๋อ ที่นี่คือ Star Avenue นั่นเองค่ะ ไฟก็เลยลองแวบเข้าไปดูนะคะ โอ้โห ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่ามีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรสำหรับดาราที่คุณชอบเหมือนกันค่ะ
เจ วาย จี นี่มีสามคนเลย แค่ยัง หุย
พอดีเป๊ะ Destiny ใช่ไหม
มือใกล้กันเลย ถ้าจับกันคงแบบพอดีอะ ลองจับมือเรนดีกว่า ขอให้มาดูมือเรน ใช่มือคนหรือเปล่า นี่นะคะ นี่นะคะ <laughs> ซึ่งเราก็ต้องบีบหัวไปได้แน่ๆอะคือแบบ เออ ดูดิ เก่งมาก แค่นี้ค่ะ มีความสุขแล้วแค่ได้อิงกับรูปเท่านั้น
มีแบบว่าเหมือนเป็นเป็น standee ของเขาให้เราได้แบบว่าใกล้ชิดแบบอิงแอบจินตนาการเบาๆก็โอเค มีจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ให้เขียนถึงสำหรับคนที่เราชื่นชอบนะคะ ซึ่งก็เป็นคนดังๆทั้งนั้นแหละค่ะ แล้วก็มีมุมนี้มุมนี้เด็ดมาก มุมคาราโอเกะ มีไมค์เหมือนในแบบเพลง Nobody เลย สามารถร้องได้อะไรได้ และอีกมุมหนึ่งที่เด็ดไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเขาจำลองฉากต่างๆในละครดังๆ ในซีรีส์ดังๆ มาไว้ใน Star Avenue เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ มีชุดให้เราใส่ มีหรือเพื่อจะพลาด ลองแดจังกึมเลยค่ะ
안녕하세요
ลองเลย แล้วก็แบบว่า เออ สวยง่าย เลิศ แล้วก็ดีอะแต่เป้าหมายของเราวันนี้ค่ะ คือสวนสนุก Lotte World เราก็ต้องไปลุย Lotte World กันต่อค่ะ